15 วันที่ไม่ได้นอน และสิ่งที่ตื่นอยู่ไม่ใช่มนุษย์ มึงเคยมีคืนที่นอนไม่หลับไหม นอนกรอกไปกรอกมา ตาแม่งลืม สมองแม่งวิ่ง คิดเรื่องเดิมซ้ำๆเหมือนแผ่นเสียงแตก คืนเดียวก็แทบจะบ้าแล้วใช่ไหม แล้วถ้ากูบอกมึงว่า เคยมีการทดลองหนึ่ง ที่บังคับให้คนไม่ได้นอนเลย ไม่ใช่คืนเดียว ไม่ใช่ 3 วัน แต่ 15 วันเต็มๆ ไม่มีเตียง ไม่มีไฟดับ ไม่มีคำว่างีบ แค่ตื่น ตื่น และตื่น คำถามไม่ใช่ว่าจะตายไหม แต่คือก่อนตายมึงจะกลายเป็นอะไร จุดเริ่มต้นของความชิบหาย ย้อนกลับไปช่วงหลังสงครามโลก ยุคที่รัสเซียยังเรียกว่าสหภาพโซเวียต ยุคที่ชีวิตคนแม่งราคาถูกกว่ากระสุนหนึ่งนัด นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งไม่ได้อยากช่วยมนุษยชาติหรอก มันอยากชนะ อยากรู้ อยากพิสูจน์ว่ามนุษย์จะทนได้แค่ไหนถ้าถูกบีบจนสุด พวกมันเลือกนักโทษการเมือง 5 คน คนที่หายไปก็ไม่มีใครถามหา แล้วเสนอข้อตกลงเหี้ยๆให้ อยู่ในการทดลอง 15 วัน ไม่ได้นอน ถ้ารอดพวกมึงเป็นอิสระ ไม่มีใครบอกว่าถ้าไม่รอดจะเป็นยังไง เพราะคำตอบมันชัดอยู่แล้ว ก็แค่หายไปจากโลก ห้องทดลอง ห้องนั้นเป็นห้องเหล็ก ปิดสนิท ไม่มีหน้าต่าง มีแค่กระจกหนาๆบานเดียว เอาไว้ให้พวกนักวิทยาศาสตร์จ้องดู ไม่มีกล้อง เพราะสมัยนั้นกล้องยังเล็กพอ มีแค่ไมโครโฟน ฟังเสียงทุกคำพูด ทุกเสียงหายใจ ในห้องปล่อยแก๊สชนิดหนึ่ง ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น แต่มีฤทธิ์เดียว ทำให้ไม่ง่วง ไม่ใช่ไม่เมื่อย ไม่ใช่ไม่เพลีย แต่คือตาไม่ปิด สมองไม่ดับ วันแรกแม่งปกติมาก นักโทษทั้งห้าคุยกัน เล่าอดีต ด่ารัฐบาล หัวเราะแบบคนที่ยังคิดว่าตัวเองจะรอด วันที่สองเริ่มเงียบลงนิดหน่อย แต่ยังไม่มีอะไรน่ากลัว วันที่สามบทสนทนาเริ่มวน คนหนึ่งเล่าเรื่องเดิมซ้ำ อีกคนเริ่มหงุดหงิด แต่ทุกคนยังเป็นคน วันที่สี่ผ่านไปแบบอึดอัด และคืนของวันที่ห้าทุกอย่างพัง มีคนหนึ่งอยู่ดีๆ มันก็กรีดร้อง ไม่ใช่ร้องขอความช่วยเหลือ ไม่ใช่ร้องเจ็บ แต่เป็นเสียงร้องยาว สูง แหลม เหมือนสัตว์ที่โดนควักไส้ทั้งเป็น มันร้องไม่หยุด 3 ชั่วโมง เสียงมันค่อยๆ แหบ จากกรีด เป็นหอบ เป็นลม จนสุดท้ายไมโครโฟนจับได้แค่เสียงหายใจเปียกๆ แล้วเงียบ วันที่ 6 อีกคนเริ่มกรีดร้องตาม เหมือนเสียงนั้นมันติดเชื้อ อีกสามคนไม่ห้าม ไม่ปลอบ แค่นั่งมอง นักวิทยาศาสตร์เริ่มกลัว แต่ไม่มีใครกล้าหยุด เพราะถ้าหยุดพวกมันต้องยอมรับว่าสิ่งที่ทำมามันผิด วันที่ 7 ไม่มีใครพูดแล้ว ไม่มีใครนอน ไม่มีใครหลับตานานเกิน 2 วินาที พวกมันแค่นั่ง ยืน เดินวน เหมือนร่างกายยังขยับ แต่ใจแม่งหายไปแล้ว วันที่ 9 นักวิทยาศาสตร์เริ่มสงสัย หรือจริง ๆ แล้ว ทุกคนในห้องตายไปแล้ว พวกมันเปิดไมโครโฟน ถามเข้าไป ว่าผู้คนยังมีชีวิตอยู่ไหม คำตอบดังขึ้นมา เสียงเรียบ เย็น ไม่มีอารมณ์ เราไม่ต้องการอิสระแล้ว ไม่มีความหวัง ไม่มีความกลัว เหมือนคำว่าอิสระ เหมือนไม่มีความหมายอีกต่อไป วันที่ 10 ถึง 13 สิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ พฤติกรรมเปลี่ยน การเคลื่อนไหวแปลก ท่าทางกระตุก สายตาว่างเปล่า มีคนเริ่มทำร้ายตัวเอง ไม่ร้อง ไม่เจ็บ เหมือนร่างกายเป็นแค่เนื้อ อาหารถูกกิน แต่ไม่เหมือนคนกิน เหมือนเครื่องจักรเติมเชื้อเพลิง นักวิทยาศาสตร์ทะเลาะกันเอง บางคนร้องไห้ บางคนอยากเผาห้องนี้ทิ้ง แต่สุดท้ายไม่มีใครหยุด วันที่ 15 พวกมันปิดแก๊ส อากาศบริสุทธิ์ไหลเข้า ทันทีที่แก๊สหาย เสียงกรีดร้องระเบิดออกมาพร้อมกัน ไม่ใช่ร้องดีใจ แต่ร้องเหมือนถูกฆ่า ฐานเปิดประตู สิ่งที่เห็นไม่ใช่คนห้าคน แต่คือซาก เนื้อ เลือด ดวงตาที่ไม่ควรจ้องกลับมา บางคนตายทันที บางคนยังหายใจ นักวิทยาศาสตร์ถามคำถามสุดท้าย พวกคุณคืออะไร คำตอบนั้นทำให้ทุกคนในห้องไม่เคยนอนหลับสนิทอีกเลย เราคือสิ่งที่ตื่นเมื่อพวกมึงหลับ และหายไปเมื่อพวกมึงฝัน เรื่องนี้อาจไม่จริง อาจเป็นแค่ตำนานอินเทอร์เน็ต แต่ทุกคนที่ฟังจะนอนไม่หลับคืนนี้ เพราะลึกๆแล้ว มึงก็รู้เหมือนกูว่า การนอนคือสิ่งที่กั้นมนุษย์ออกจากบางอย่างที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมา